Mbeumo เดอะแบกแมนยูคนใหม่ในยุคของอโมริม มาดูกันครับว่าจะเก่งขนาดไหนผมจัดเม็ดส้มมาละ ไปครับ let's go สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Mbeumo ให้ดูนะครับ ปีกยุคใหม่ของอโมริมนะครับ ปีกของแมนยูนะตัวนี้โคตรเก่งครับชีวิตจริง เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันครับว่าจะโหดขนาดไหน ก็ตัวนี้นะครับสำหรับ Mbeumo เนี่ยก็คือเป็นการ์ดใหม่นะ มันจะดีมากเลยครับ ก็คือนี่เลยครับ สามารถยืนตำแหน่งรองได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดนะครับ นี่เลยยืน เอส ที ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดนะครับ โคตรแจ่มครับตัวนี้ ไส้ในของ Mbeumo ก็ตามนี้เลยครับ ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า ครับ เท้าเป็น ห้าสาม ตัวนี้ก็มิติเดียวเลยครับ ตัดปั่นนะ เปิดบอลไม่ค่อยดีครับ ฝีเท้าครับ จัดว่าโคตรไวครับ ร้อยแปดสิบสี่ การเลี้ยงบอลครับ ร้อยเก้าสิบสาม โคตรเยอะ เอาเรื่องจัดครับตัวนี้ ก็การอัพ skill ผมอัพตามนี้เลยนะครับ ผมอัพเป็นเลี้ยงนะ ไปครับ ตำแหน่งรองก็มี เอส ที ครับ ตามที่บอกไป พลังงาน สี่จุดห้า ดาวครับ ถ้า skill สี่ ดาว lane change ได้ ไส้ในตามนี้เลย speed ต้น speed ปลายโคตรไวครับ การทำประตูครับ ให้มาที่ ร้อยเก้าสิบเอ็ด เลยนะ ถ้ารวม boost นะครับ จัดว่าเยอะมากเลยครับ Mbeumo ตัวนี้ โหดเลยครับ โหดเลย การคุมตำแหน่งครับ ร้อยเจ็ดสิบ โคตรเยอะ นี่เป็นปีกจริงปะเนี่ย คุมตำแหน่งดีมาก แล้วก็นี่ครับ เส้นโค้งให้มาเยอะจัดครับ เปิดบอลก็พอได้ครับ ไม่ได้แย่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ จุดเด่นคือการเลี้ยงบอลนะครับ ดูดิ ทะลุ สองร้อย ครับ สามช่องเลย เลี้ยงลูก สองร้อยหก ควบคุมบอล สองร้อยสาม แล้วก็ความว่องไวครับ ถ้ารวม boost ไปด้วยเนี่ย สองร้อยสิบหก ครับ โคตรเยอะ นี่ครับ แล้วก็มีความก้าวร้าวด้วยนะตัวนี้ วิ่งไล่บอลดีครับ คุณสมบัติครับ มี playmaker work rate สูงสูงครับตัวนี้ ราคาในตลาดครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม นะครับไปและ Mbeumo ตัวนี้เนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ let's go มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับสำหรับไบรอัน Mbeumo นะครับเท่าที่ผมไปเล่นมานะ คือเป็นตัวที่โคตรพิ้วเลยครับ พิ้วคล่องมาก แต่ว่าข้อเสียนะครับ คือการลงต่ำนะ แล้วก็ Mbeumo ตัวนี้นะครับ วิ่งผ่านทั่วสนามเลยครับ บางทีอยู่ปีกขวาแต่วิ่งไปปีกซ้ายเลยครับ บางทีตัดเข้ามาตรงกลางเป็นหน้าเป้าให้ก็มีนะครับ เหมือนแบบเป็นตัวอิสระเลยนะครับ วิ่งแบบวิ่งไปทั่วเลยครับ Mbeumo ตัวนี้มาเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ไปครับทุกคน เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่เนี่ยตั้งแต่ที่ได้บอลลงดอร์มานะครับ ผมเจอคนเล่นเดมเบเล่เยอะมากเลยนะ คือตัวมันเก่งมากครับ patch นี้ พิ้วครับ พิ้วมากวิ่งก็ไวนะครับคล่องจัดเลย อิเนสตามาดิครับ โอลิเวอร์คานเซฟ ไปครับ สวยมาก ก็ถ้าเกิดผมเล่นได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าผมไอ้นี่นะ อัดจอนะครับ มัน lag นะ ผมกด skill ไม่ค่อยจะได้นะครับ ผมก็เลยต้องเน้นต่อบอลเอานะ ถ้าเกิดผมเล่น skill แบบเล่นปกติเนี่ยมันไม่ค่อยได้นะครับ คินบาวเออร์ครับ มาที่ซอน อาร์ไนครับ นี่ไง Mbeumo ครับทำทางแล้ว อาร์ไนครับแทงมาให้ Mbeumo Mbeumo ครับ fake มา เข้ากลางมาครับ เลนมาตรงนี้ โอ้โห ติดเจ้าเนเวสว่ะไม่ได้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับที่ผมเห็นมานะ Mbeumo ครับ skill คล่องครับกด skill ไวมากอุ๊ยแต่ลูกนี้ครับโดนปะเนี่ย เรียบร้อยเลยครับโจโค ก็โจโคตัวนี้ก็เป็นตัวนึงนะครับที่เก่งมากๆเลยนะผมก็มีในทีมอยู่นะ โอ้โหลูกนี้ครับแม่งเวอร์มากเลยแหวกมาสามคนนะครับ เดมิเล่ยังไงจะจ่ายหรือจะไปเองจ่ายครับมาที่ยูเซบิโอยูเซครับเลนเชงมา เฮ้ยโดนปะเนี่ยโอ้โหเกือบโดนครับ ยังดีที่ตามมาเก็บไว้ได้ แต่โจโคครับลูกนี้ยังไง สวยครับ มาครับทุกคนผมเอาโยนครับมาเล่นแทน อาร์ ไนน์ นะครับสลับครึ่งหลัง ปะก็จะได้เอาโยนครับมาปั้น Mbeumo ด้วยนะครับ Mbeumo ครับ เลนเข้ากลางมา fake shot มาครับออกข้างมา นี่ครับ Mbeumo ดวลกับยูโดกี้ครับ โอ้โหแล้วอูโดกี้ชนว่ะ ข้อเสียคือมันบางนะ Mbeumo เนี่ยบางมากเลยครับเป็นนักเตะที่บางจัดเลยนะตัวเล็กด้วยครับ ครับมาที่ Mbeumo ครับ Mbeumo ได้ตอกนี่ครับเป็นตัวที่ตอกไวมากตอกไกลครับตัวนี้ เลนมาโอ้โหเสร็จอูดูกี้อีกแล้ว นี่ครับ Mbeumo Mbeumo ครับได้ตอกมาลูกนี้ครับ Mbeumo Mbeumo สวยครับ Mbeumo จัดไปแล้วครับหนึ่งเม็ดผมตีเสมอได้แล้วช่วงท้ายเกมนะ หวังว่าจะได้อีกประตูหนึ่งนะ ไม่ค่อยอยากเสมอเลยว่ะเสมอไม่ได้ดาวนะครับ ไปครับ โยนครับ เลนมา นี่ครับ Mbeumo ครับแทงมาให้ Mbeumo ครับโอ้โหแต่หัวแดงว่ะแรงหมดโอ้โหจบเลยครับแรงหมดวิ่งไม่ออกนะครับ เฮ้ยแต่นี่ครับซีดานจ่ายมา Mbeumo ครับ Mbeumo ครับ Mbeumo นี่ครับมีลูกดื้อนะแย่งบอลมาได้ครับแล้วผมพลิกนำนะครับ พลิกกลับมาชนะว่ะโดย Mbeumo นะครับ นี่ไงด้วยความที่มีความก้าวร้าวนะครับมันจะตามแซะบอลนี้เหรอครับสำหรับ Mbeumo นะ มาครับทุกคนแล้วรอบนี้ผมลองเปลี่ยน Mbeumo มายืนกองหน้าตัวเป้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Mbeumo หน้าเป้ากับเอ็มโบ Mbeumo ปีกเนี่ยมันจะต่างกันประมาณไหนนะครับไปดูกันเลย let's go มาครับทุกคน เอาเฮ้ยโป้งแดงเลยเหรอพี่ นี่ครับผมเอา Mbeumo ยืนหน้าเป้านะเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันปีโลครับ สวยมากเปอร์ตีตัดได้เนี่ยครับเปอร์ตีคือเก่งมากเลยนะ ไปครับ Mbeumo หน้าเป้า วิ่งฉีกมาแล้วโอ้โหเสร็จมัลดินี่ว่ะ มัลดินี่ก็ยังเป็นกองหลังที่โคตรเก่งอยู่นะครับ เฮ้ยยิงเลยเหรอ สวยครับคานยังปัดไว้ได้โอ้โหติดมัลดินี่ว่ะยังได้ครับซีดาน ซีดานมาที่กุลิตครับ กุลิตครับยังได้ครับ กุลิตยิงเลยละกันไม่ได้ครับ โอ้โหยังเคลียร์ออกมาได้ครับฝั่งตรงข้ามเปอร์ตี Mbeumo ครับ เลนหนีมา โหเจอดุงก้าว่ะ กุลิตครับ เอ้าผมออกบอลช้าจังอะ ดุงก้าครับ แทงไม้ อาร์ ไนน์ สวยมากเก็บได้ เปอร์ตีครับออกมาที่ Mbeumo Mbeumo ครับ นี่ไง Mbeumo วิ่งแล้ว มาที่แกเรตเบลครับ แล้วเบลแทงมาให้ Mbeumo ครับโอ้โหไม่ได้ติดวิดิก เอ้าเปอร์ตีล้ม โอ้โหเปอร์ตีแม่งลื่นล้มเฉยครับทุกคนเมื่อกี้ อะไรของมันวะ ไปครับ ชิโนล่า จามดีซอนสวยมากเก็บได้ เอามันจ่ายอะไรอย่างนั้น สนามน่าจะลื่นนะครับทีมผมล้มเอาล้มเอาเลย ซอนครับเลนมา ไหลมาครับปีโลเอ้ยปีโลปีโลโหโดนปีโลยิง โอ้ทุกคนเขาเอาปีโลการ์ดฟรียิงผมอะเอาดิ ไม่ได้การแล้วว่ะ แล้วเขาสแปมสติกเกอร์หน้ายิ้มใส่ผมรัวๆเลยนะปีโลครับ มาที่ดุงก้า ซีดานเก็บได้ครับ Mbeumo จ่ายมาให้วินีซิอุส วินีครับได้สับแล้ววิ่งมาดิวินีวิ่งโคตรไวเอาดิผมเปลี่ยนมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วยิงโอ้โหติดมิลินว่ะ แม่งยังไม่ได้นะครับเสียดายจัด นี่ครับ Mbeumo Mbeumo ครับตอกมาลูกนี้ เลนมาโอ้โหเสร็จมัลดินี่ครับแม่งหาบอลไม่เจอนะ Mbeumo ครับมาที่วินิซิอุสวินีครับสับแล้ววิ่งแล้วไปครับวินิซิอุสวิ่งหนีมาก่อน ม้วนกลับมาจ่ายมาที่ Mbeumo ครับและ Mbeumo เรียบร้อยครับ Mbeumo ซัดเท้าขวาเข้าไป ก็จากเกมเมื่อกี้นะครับ Mbeumo ยืนหน้าเป้าเนี่ยผมมองว่าแม่งแปลกๆนะ <laughs> มันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับตัวมันบางเกินนะโดนกองหลังชนนี่คือเซเลยครับมาแต่เกมนี้ผมจะแก้มือนะจับยืนหน้าเป้าอีกรอบนึงครับ แล้วเรามาดูกันว่า Mbeumo เนี่ยจะแบกทีมผมได้หรือเปล่านะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามครับทีมก็อย่างตึงเลย Mbeumo ครับมาที่แกเรตเบล เบลครับแทงมาให้ Mbeumo Mbeumo ครับโอ้โหแม่งโดนแย่งบอลคาเท้าเลยว่ะ ยังไงครับโบโม Mbeumo จ่ายมาที่เบล เบลครับดึงมาแล้วให้ Mbeumo มาก่อน เลนมาครับโอ้โหมาดินี่ครับมันอ่านเกมขาดเอ้ย Mbeumo ยังได้ Mbeumo เลนมายิง เรียบร้อยครับ Mbeumo ซัดด้วยเท้าขวาเข้าไปเลยครับเอาเรื่องว่ะตัวนี้นะ ทำเป็นเล่นแม่งของจริงนะครับนี่ครับโบโมวิ่งแล้วโบโมครับโอ้โหมันบางเฉียบครับตัวนี้โคตรบาง แกเรตเบลครับตอกมาเอาไปกันต่อครับทุกคนสวยครับ Mbeumo แย่งบอลมาได้นี่ครับมีความก้าวร้าวนะ แล้วก็คือเป็นตัวที่ขยันด้วยครับขยันช่วยเกมรับนะ จะมองว่าเป็นข้อดีดีไหมอะถ้าในชีวิตจริงมันก็ดีแหละครับแต่ถ้าในเกมนะผมอยากให้กองหน้าแบบ เล่นเกมบุกไปเลยอะเกมรับไม่ต้องช่วยมากนะครับ เนี่ยครับ Mbeumo ก็คือลงต่ำนะ แล้วลูกนี้ครับเบลครับเลนมาแล้วแกเรตเบลโอ้โหเซฟเอ้ยเปอร์ตี้อ่ะฮะอ๋อยังได้ครับ คิดว่ายิงเลยคานโอ้โห แม่งชนคานแล้วเด้งลงนะครับเปอร์ตี แม่งทำผมเสียวเลยว่ะเปอร์ตีตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mbeumo ตัวนี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับเท่าที่ผมเล่นมานะ Mbeumo ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้อัดคลิปนะเครื่องผมมันก็จะไม่ได้ lag นะครับมันก็จะแบบกด skill คล่องมากนะครับ Mbeumo เนี่ยคือเป็นตัวที่ skill คล่องครับ skill ไว lane change เนี่ยตัวปกตินะครับเลนหนึ่งเลนสองเนี่ยก็คือจะเริ่มอืดละแต่ Mbeumo นะครับเลนหนึ่งเลนสองก็ยังไม่อืดนะครับสามารถ speed ต่อไปได้ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Mbeumo นะครับ skill คล่องมากเลยตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นได้ชัดของ Mbeumo นะก็คือเป็นตัวที่ลงต่ำมากครับ Mbeumo ตัวนี้ขยันลงมาเล่นเกมรับครับผมก็มองว่าเป็นข้อเสียนะเพราะว่าลงต่ำเกินครับแล้วพลังงานมันหมดนะต้องเอาตัวสำรองมาเล่นแทนครับไม่ไหวเลยตัวนี้นะแต่พอยืนหน้าเป้าครับไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับนะแต่ว่าข้อเสียครับโคตรบางไม่เหมาะกับหน้าเป้าเลยเล่นปีกแล้วครับดีแล้ว ก็โดยรวมนะครับ Mbeumo ตัวนี้เก่งมากๆครับใครที่ขาดปีกขวาแล้วสุ่มได้นะครับเอามาเล่นได้เลย Mbeumo เก่งจัดครับแต่ข้อเสียนะครับ ก็ตามที่บอกไปครับลงต่ำนะต้องหาสำรองครับก็ควรมีสำรองไว้ก่อนสำหรับ Mbeumo ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์คุยกันได้นะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ